สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูมนต์กะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซุผู้ซุคนมาสูบน้ำใส่หญ้าแพงโกล่านะคะ เฮากะสิสูบน้ำรอบที่สองนะคะ ตอนแรกเฮาสูบตอนอั่น
เรนโบว์
เฮาปลูกใหม่ๆนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็สามอาทิตย์ สามอาทิตย์กว่าดินมันเริ่มแห้งแล้ว ถ้าฝนฝนบ่ตกจักเทื่อนะคะ ก็สูบเข้าอีกรอบที่สองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณสิบมื้อก็สิได้ตัดแล้วนะคะ ตอแรกสิได้ตัดแล้วเด้พี่น้อง สิบมื้อนะคะ ประมาณนี้ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็แดดร้อนจักหน่อยนะคะ แดดร้อนจักหน่อย ฝนก็เป็นคือจั่งสิตกนี่ แต่ก็บ่ตกจักเทื่อเด้พี่น้องเบิ่ง แดดร้อนคัก
เป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่ที่
นี่ระหว่างรอพ่อบ้านนะคะ ไปหาอั่นเลาะหาแนวอยู่แนวกิน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ปลูกไว้อยู่อั่นคูสานะคะ พอได้แกงเที่ยง มีหน่อไม้ มีตะไคร้เนาะพี่น้อง หมากม่วง อันใดพอเหน็บได้ก็เหน็บ อันใดพอปลูกได้ก็ปลูกเด้อ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น หน่อไม้ก็ออกเรื่อยๆนะคะ นี่มีกล้วย นั่งให้กำลังใจเด้อนี่ <laughs> หนองสา เออ หนองสานี่อั่น น้าเพิ่นว่าให้ไปหาซื้อพันธุ์ปลาสลิดมาปล่อยว่าซั้น อยู่ไสมีพันธุ์ปลาสลิดก็ทักมาหาครูมนต์แหน่เด้อค่ะ จะไปเอามาลงสาไว้ให้เพิ่น อันนี้ก็กำลังพากันเดินท่อนี่คุณพ่อนะคะ พ่อก็มาช่วย พากันเดินท่ออั่นที่เอาน้ำใส่หญ้าแพงโกล่าพู้นล่ะ แปลงข้างบนพู้นล่ะพี่น้อง นี่เบิ่ง อันนี้คือ <coughs> เพิ่นแตกกอแตกอันนี้แล้ว แต่ว่ามันบ่มีน้ำพี่น้องเบิ่งดิน ดินแห้งคัก คันมีน้ำนี่คือสิสวยกว่านี้อยู่ อันนี้หญ้าธรรมชาตินี่เกิดอยู่อั่นคันแท นี่สวยคัก อันนี้ก็งัวกินดีดีเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้ไปเลี้ยงงัวเด้แต่น้อยน้อยนี่ หญ้าอั่นใบแหลมแหลมนี่ งัวกินดีดี โอ้ มางามแท้ล่ะ หญ้าธรรมชาติคือสวยแท้ สวยเกินหน้าเกินตาแท้ แปลงนี้อั่นมันบ่ค่อยได้ถูกน้ำพี่น้อง มันก็บ่ขึ้นดีปานใด เดี๋ยวอั่นฝนมาคราวเดียวมันก็แตก บ่เป็นหยัง ห่างห่างกันก็บ่เป็นหยัง นั่งให้กำลังใจเดะนี่ <laughs> แนม แนมหาแนวเฮ็ด สิเฮ็ดหั้นสิเฮ็ดนี่ หม้องใดขึ้นหม้องใด ไปค่ะ สิพาไปอั่นลุยแปลงแพงโกล่าแล้วนี่ อันนี้แพงโกล่าเราเบิ่ง ลำมันอวบอวบพี่น้อง ลำอวบบักคักเลยนี่ นี่ใบ ใบเพิ่นคือเขียวดีแท้วะ อืม พ่อบ้านกำลังรดน้ำ เอาน้ำใส่ พอมัน อั่น มีน้ำให้ปุ๋ยละลายแหน่จักหน่อยนี่ เบิ่ง เป็นตาเหลือใจบ่เจ้าว่า ครึ้มมาซุมื้อ แต่บ่ตกจักมื้อ หญ้าข้อยก็เลยแห้งดินแห้งบ่เป็นหยังมื้อนี้ บ่ง้อแล้ว นี่ ปล่อยน้ำใส่เองเลย <laughs> อ้าว มื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฟ้าวรดหญ้าก่อนเดี๋ยวฝนสิตกก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย